นี่เป็นอ่าบรรยากาศในสวนไผ่แล้วนะทุกคนแล้วก็ ในร่องไผ่เราที่นี่เห็นไหมมีแขนงไผ่อะไรที่เรายังไม่ได้นี่ ที่จริงเราจะพามาดูปลา ลูกคอก อันนี้เป็นปลาลูกคอกนี่คือลูกปลาช่อนนะทุกคนปลาช่อนที่คลอดใหม่ ถ้าลักษณะแบบนี้คือแม่เขาจะอยู่ข้างล่างแถวๆนี้แหละ ใกล้ๆเรานี่แหละ เราเห็นฟองหายใจอยู่นะกูจะล้ม ยืนอยู่บนสะพานไม้ <laughs> เดี๋ยว นี่ ให้ดูกัน ชัดไหมทุกคนชัดไหม ไม่รู้ว่าชัดไหมนะ น้ำมันก็จะนี่นี่นี่ นี่ให้ดูแบบเออแบบนี้แบบนี้ ต้องใช้เงาใบไม้ เนี่ย นี่น่าจะคลอดใหม่ๆเลยทุกคน แม่มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ปล่อยไปนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เขาก็จะคาบเอาลูกเขาเข้าไปในบ่อ แล้วก็คาบออกมาเล่นประมาณนี้เขาพาลูกมาเที่ยวเป็นประจำ ก็จะมีหลายฝูง นี่เป็นฝูงที่สองที่เห็นปีนี้นะ โอเคประมาณนี้แหละปลา ลูกคอก <laughs> ปลาช่อนนี่เห็นไหม เนี่ยแม่เขาออกมาจากสระ ออกมาจากสระเขาก็มาคลอดคลอดแล้วเขาก็พาลูกเที่ยวเดี๋ยวเขาก็พา อ่าลูกกลับเข้าสระเขาเนาะ ประมาณนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของ สวนไผ่ในนาข้าว <laughs> เยอะแยะเลย